จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดอกซานี่จวดอย่างเดียวไอเทมที่แฟนบอลหงแดงตัวจริงห้ามพลาดเสื้อฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วใส่เฉลิมฉลองความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่ไปพร้อมกันเสื้อคุณภาพดีในราคาเบาๆเพียงสามร้อยบาทรวมจัดส่งแล้วพร้อมส่งถึงหน้าบ้านสั่งเลยคลิกที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่น่าสงสารเคารพกันบ้างเจมี่ กาลาเกอร์ติงแฟนหงแดงโห่ใส่เทรนต์เกมเจ้าอาร์เซนอล เจมี่ กาลาเกอร์นะครับอดีตตำนานกองหลังลิเวอร์พูลได้ออกมาวิจารณ์ถึงปฏิกิริยาของบรรดาแฟนบอลหงแดงที่ส่งเสียงโห่ใส่เทรนต์อเล็กซานเดอร์แบ็คขวารองกัปตันทีมในเกมที่เปิดแอนฟิลด์กับอาร์เซนอลไป สองสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมระบุนะครับว่าเดอะครับไม่ควรแสดงพฤติกรรมเหล่านั้นออกมาเลย เกมดังกล่าวนะครับดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีซึ่งประกาศอำลาลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้ถูกโห่อย่างหนักในช่วงประกาศชื่อก่อนจะเริ่มเกมและในจังหวะที่โดนเปลี่ยนตัวลงมาแทนคอนเนอร์ บลาดลีย์ในครึ่งหลัง รวมทั้งทุกครั้งที่เทนส์อเล็กซานเดอร์โนได้ครอบครองบอล ขณะเดียวกันแฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามต่างก็ส่งเสียงร้องเพลงเชียร์แบรดลีย์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งได้รับการยืนยันจากกุนซืออาร์เนอ สล็อตว่าจะได้เป็นแบ็คขวาตัวจริงในซีซั่นหน้าซึ่ง ปฏิกิริยาดังกล่าวกาลาเกอร์ก็มองว่าไม่ควรทำอย่างยิ่ง อดีตแบ็คหลังชาวอังกฤษนะครับกล่าวว่านั่นคือเรื่องราวของเกมที่ทุกคนจะพูดถึงแน่นอน รวมถึงการพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งทุกฉบับพรุ่งนี้ผมประหลาดใจที่แฟนบอลหลายคนแสดงปฏิกิริยาแบบนั้นและแน่นอนว่าท่ามกลาง แฟนบอลกว่า หกหมื่น คนมันย่อมมีหลายคนที่ไม่พอใจกับสถานการณ์นี้ซึ่งผมก็เข้าใจได้ ในเกมเยือนกับเลสเตอร์ซิตี้มีเสียงโห่เล็กน้อยแต่ผมไม่คิดว่านักเตะคนใดที่สวมเสื้อสีแดงและกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเก็บสามแต้มหรือคว้าถ้วยรางวัลสมควรถูกโห่ใส่ ผมเข้าใจว่ามีความรู้สึกด้านลบเกิดขึ้นอยู่มากมายผมเข้าใจดีจริงอยู่ที่บางคนที่อยู่นอกลิเวอร์พูลอาจไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่สำหรับผมการโห่ใส่ผู้เล่นในทีมตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ กาลาเกอร์กล่าวทิ้งท้าย ขณะที่สล็อตกล่าวถึงการตัดสินใจส่งแบรดลีย์ลงเป็นตัวจริงแทนที่ของอเล็กซานเดอร์โนในเกมนี้ว่าการที่ผมส่งคอนเนอร์ลงเล่นมันไม่ใช่ปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นกับการที่เทนส์กำลังจะจากไปผมยืนยันได้เลยและถ้าผมคิดแบบนั้นบางทีผมอาจจะตัดเขาออกจากทีมไปเลยก็ได้ ผมคิดว่าผู้คนคาดหวังให้ผมส่งทีมที่มีโอกาสชนะลงสนามแฟนๆต้องการสิ่งนี้นักเตะต้องการชนะเกมดังนั้นผมจึงต้องเลือกทีมที่สามารถชนะได้ถ้าคอนเนอร์ไม่พร้อมที่จะเล่น เก้าสิบ นาทีผมก็เต็มใจที่จะส่งเทรนต์ลงสนามได้หากจำเป็น โค้ชดัตในวัย สี่สิบหก ปีกล่าวอีกว่ามันยากสำหรับผมที่จะบอกให้คนอื่นรู้สึกอย่างไรทุกคนที่ลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นแตกต่างกันในเรื่องนี้แฟนบอลบางคนจะบอกว่าเราต้องให้เขาได้รับสิ่งที่เขาสมควรได้รับในแง่ของสิ่งที่เขาทำเพื่อสโมสรและมีแฟนบอลบางคนมองในแง่ลบเกี่ยวกับการที่เขาออกจากสโมสรมากกว่า ผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะตอบสนองอย่างไรสิ่งที่ผมรู้คือวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยเราและทีมคือสนับสนุนทุกคนที่สวมเสื้อลิเวอร์พูลสล็อตกล่าวทิ้งท้าย รักมากก็โหเยอะหน่อยนะฮะเพราะรักมากที่สุดเลยครับสำหรับเทนนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะสู้ๆนะจ๊ะ เดือดจัดมอร์แกนออกโรงจวกแฟนบอลหงแดงน่าสมเพชหลังโห่ใส่เทรนต์ เพียร์สมอร์แกนนะครับพิธีกรคนดังซึ่งเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของอาร์เซนอลออกมาวิจารณ์ถึงปฏิกิริยาของบรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ส่งเสียงโห่ใส่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมหงแดงในเกมเปิดแอนฟิลด์กับปืนใหญ่อาร์เซนอล สองสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เกมดังกล่าวอเล็กซานเดอร์โนซึ่งประกาศอำลาลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้ถูกสาวกเดอะค็อปโห่อย่างหนักในช่วงประกาศชื่อก่อนจะเริ่มเกม และในจังหวะที่โดนเปลี่ยนตัวลงมาแทนคอนเนอร์บาร์ลีย์ในครึ่งหลัง รวม ทั้งทุกครั้งที่เจ้าตัวได้ครอบครองบอลขณะเดียวกันจากปฏิกิริยาดังกล่าวทำให้หลายๆฝ่ายออกมาตำหนิแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าไม่ควรแสดงพฤติกรรมเหล่านั้นออกมาเนื่องจากอเล็กซานเดอร์โนยังคงสวมเสื้อสีแดงและทุ่มเทกับทีมมาตลอด แม้จะตัดสินใจอำลาแอนฟิลด์ไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแล้วก็ตามล่าสุดนะครับเพียร์สมอร์แกนก็เป็นคนดังอีกรายที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แฟนบอลลิเวอร์พูลโดยระบุผ่าน X หรือว่า Twitter เดิม แพลตฟอร์มชั้นนำว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลโห่ไล่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นเรื่องน่าสมเพชมากเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานและจงรักภักดีที่สุดของสโมสรและก็เพิ่งช่วยสโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ตอนนี้เขากำลังมองหาความท้าทายใหม่ในต่างประเทศและพวกเขากลับโห่ไล่เขามันเป็นพฤติกรรมที่ไร้สปิริตอย่างชัดเจนที่สุดสำหรับอเล็กซานเดอร์โนเป็นเด็กลูกหม้อที่อยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่อายุหกขวบโดยลงสนามไปรวมทุกรายการมากกว่าสามร้อยเกมและพาทีมประสบความสำเร็จมากมายนะฮะ โรโบปัดให้ความเห็นเรื่อง The Kop โฮไซเทนส์แต่ยันพร้อมหนุนหลังเพื่อนเต็มที่ แอนดี้โรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายจอมฟิตของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าจะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความรู้สึกของสาวก The Kop ต่อการตัดสินใจอำลาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็กขวาหงแดงแต่เลือกที่จะให้การสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมรายนี้แทน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอเล็กซานเดอร์โนออกมายืนยันแล้วว่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้โดยเกมล่าสุดที่เสมอกับอาร์เซนอล สองสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ถูกรับเป็นตัวสำรองของคอนเนอร์บาร์ลี่และโดนแฟนบอลหงแดงโห่ใส่ตลอดทั้งเกม อย่างไรก็ตามนะครับโรเบอร์สันไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ปฏิกิริยาของแฟนบอลที่มีต่ออเล็กซานเดอร์โนแต่เลือกที่จะสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมแทนโดยกล่าวว่าผมคิดว่าช่วงเวลาแบบนี้สิ่งสำคัญคือการแสดงความรู้สึกของตัวเองโดยไม่มีใครบอกกันได้ว่าควรรู้สึกอย่างไรผมสามารถบอกคุณได้ว่าผมรู้สึกยังไงและผมผิดหวังที่ต้องสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไป เราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายเขาเป็นนักฟุตบอลและคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆเขาทำให้ผมเป็นนักเตะที่ดีขึ้นจากใจจริงเขายกระดับผมไปสู่จุดที่ไม่เคยไปถึงมาก่อนและผลักดันให้ผมก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเขาตัดสินใจแล้ว และแม้วันนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้กับสโมสรแห่งนี้จะชัดเจนเสมอทั้งถ้วยรางวัลและช่วงเวลาที่เขาสร้างในประวัติศาสตร์จะเป็นสิ่งที่ไม่มีวันเลือนหายแน่นอนว่าการตัดสินใจนี้ต้องอาศัยทั้งความรู้สึกและความหนักแน่นซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผมไม่ชอบที่เห็นเขาถูกวิจารณ์หรือโห่ใส่แต่เราไม่สามารถควบคุมความคิดหรือการกระทำของคนอื่นได้สิ่งเดียวที่ผมมีความรู้สึกส่วนตัวผมภูมิใจในตัวเขาและในทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อสโมสรผมรักเขาในฐานะเพื่อนและรักเขาในฐานะนักเตะเหนือสิ่งอื่นใดผมจะคิดถึงเขามากเขาเป็นหนึ่งในเพื่อนที่ดีที่สุดของผมในวงการฟุตบอลและนั่นคือความรู้สึกจริงๆจากใจ นอกจากนี้ดาวเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปีกล่าวถึงการที่อเล็กซานเดอร์โนแสดงความยินดีกับตนเองหลังแอสซิสต์ให้กับโคดี้กัปโปมงประตูขึ้นนำด้วยว่าการแอสซิสต์และการสนับสนุนกันระหว่างพวกเราเป็นส่วนสำคัญของเกมเสมอและมันกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่พิเศษที่สุดในช่วง แปด ปีที่เราเล่นด้วยกัน เมื่อเขาเดินเข้ามาพักครึ่งพร้อมรอยยิ้มกว้างมันเป็นสิ่งที่พวกเรามักจะทำอยู่เสมอเรามองหากันและกันและครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้เห็นเขาเข้ามาหาผมเพื่อร่วมยินดีแบบนั้นโรเบอร์สันกล่าวทิ้งท้าย มองโลกในแง่ดีสล็อตชี้เทรนต์ย้ายออกช่วยจุดประกายพลังงานให้กับตนเอง อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าการตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นนี้ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมนั้น ถือว่าเป็นการช่วยจุดประกายพลังใหม่ให้กับตนเองในการแก้ไขปัญหาของทัพหงส์แดงในซีซั่นหน้า หลังจากที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนประกาศว่าจะออกจากทีมเมื่อหมดสัญญา ส่งผลให้แผนการทำงานในซีซั่นหน้าของสล็อตต้องปรับเปลี่ยนในทันที โดยเจ้าตัวยืนยันว่าจะมอบหน้าที่ตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงให้กับคอนเนอร์ บาร์ลีย์ในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลพร้อมทั้งเตรียมวางแผนระยะยาวสำหรับตำแหน่งนี้ ขณะเดียวกันการย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์โนก็อาจนำลิเวอร์พูลเข้าสู่ตลาดการนักเตะอีกครั้ง โดยหนึ่งในเป้าหมายที่น่าสนใจก็คือเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาจอมบุกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีโอกาสสูงที่จะถูกนำตัวเข้ามาช่วยงานแบรดลีย์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรสล็อตมองว่าการปรับตัวและแก้ปัญหาในสถานการณ์เหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เขารู้สึกกระตือรือร้นและสร้างแรงกระตุ้นใหม่ๆในการทำงานโดยระบุว่าผมจะไม่เปลี่ยนทุกอย่างทั้งหมดแต่แน่นอนว่าทุกอย่างมีความแตกต่างกันเทนมีโอกาสลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวามากกว่าคอนเนอร์โจโกเมสหรือแม้แต่กระทั่งเคอร์ติส โจนส์ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับงานของผมการค้นหาคำตอบให้เหมาะสมกับคุณสมบัติที่เรามีในทีมตอนนี้เพราะคอนเนอร์นำจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากเทรนต์เข้ามาในทีม ซึ่งสำหรับผมมันช่วยเติมพลังและสร้างแรงขับเคลื่อนเล็กน้อยการมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามามักช่วยเพิ่มพลังงานให้คุณเสมอ หรือแม้ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นร่วมงานกับสโมสรใหม่เมื่อฤดูกาลที่แล้วทุกอย่างจึงยังคงเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมและเรื่องนี้มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นด้านลบเสมอไปผมคิดว่ามันเป็นแง่มุมที่ดีอีกด้วยอย่างไรก็ตามสล็อตยืนยันว่า หากให้เลือกได้เขาก็ต้องการให้อเล็กซานเดอร์โนอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปโดยกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าถ้าผมสามารถเลือกได้ผมอยากให้เทรนต์อยู่ต่อ เนวิลยุผีแดงปาดหน้าหงแดงคว้าดัมฟี่ยืนแบ็คขวา กาลีเนวิลอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนะนำให้พลพรรคปีศาจแดงเร่งดำเนินการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวแดนเซลดัมฟรี แบ็คขวาจอมพลังของอินเตอร์มิลานไปเสริมทัพในช่วงตลาดสมัยนี้หลังกูรูหลายรายสนับสนุนให้ลิเวอร์พูลดึงตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมเช่นกัน ดัมฟรีเคยค้าแข่งกับซาปาตรารอตเตอร์ดัมเฮโรวินและพีวีไฮโอเว่นก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมอินเตอร์มิลานในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับพลพรรคงูใหญ่นักเตะชาวดัตช์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาชั้นยอดของยุโรป ผลงานของดัมฟรีช่วยให้อินเตอร์คว้าถ้วยรางวัลมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแชมป์กัลโชเซียอิตาลีหนึ่งสมัยโคปาอิตาเลียสองสมัยและซูเปอร์โคปาอิตาเลียสามสมัย และยังมีโอกาสพาทีมลุ้นความสำเร็จในฤดูกาลนี้ และจากที่กำลังเบียดแย่งแชมป์ลีกอิตาลีกับนาโปลีรวมถึงผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมง ขณะเดียวกันในฤดูกาลนี้ดัมฟรีทำไปแล้ว สิบ ประตูกับ หก แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบเอ็ด เกมให้กับอินเตอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเจอกับบาร์เซโลนาซึ่งเขายิงได้ถึง สอง ลูกกับอีก สาม แอสซิสต์พร้อมกับสร้างความโดดเด่นในบทบาทริมเส้นฝั่งขวาอย่างน่าประทับใจ พอดแคสต์ Stick to Football ในวิวแสดงความคิดเห็นว่าดัมฟรีจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับตำแหน่งแบ็คขวาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของกุนซือโรเบน อมริม โดยกล่าวว่าเมื่อคิดถึงแมนยูในช่วงที่เล่นแผงหลัง ห้า คน และมีวิงแบ็กผมว่าดัมฟรีเป็นตัวเลือกที่ perfect เขาเหมาะสมมาก และผมอยากเห็นเขาโชว์ฟอร์มในพรีเมียร์ลีกจริงๆ เขาสุดยอดอย่างไม่น่าเชื่อ สำหรับลิเวอร์พูลนะครับกำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่มาแทนที่เทนส์อเล็กซานโนที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในปีหน้า โดยดัมฟรีก็เป็นหนึ่งในลิสต์ที่สนใจเช่นเดียวกันกับ เจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาจอมบุกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ด้วยความหวังดีเมอร์สันเตือนหงแดงหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์หากไม่เสริมแข้งระดับท็อป แฟนหงเห็นด้วยหรือไม่ พอลเมอร์สันนะครับตำนานกองกลางอาร์เซนอลแนะนำให้ลิเวอร์พูลนำบทเรียนจากกลยุทธ์การเสริมทีมของไอ้ปืนใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาไปปรับใช้พร้อมเตือนว่าหากทีมหงแดงไม่สามารถปรับปรุงขุมกำลังที่มีอยู่ได้อย่างเพียงพออาจทำให้พลาดโอกาสในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ซีซั่นนี้อาร์เซนอลภายใต้การนำทัพของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าพลาดแชมป์ลีกไปอย่างน่าเสียดายเนื่องจากขาดผู้เล่นตัวหลักหลายรายในช่วงสำคัญโดยเฉพาะบรรดาคีย์แมนในแนวรุกอย่างบูกาโยซาก้า มาตินโอเดนการ์ดและกาเบรียลเมซุส ที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ ขณะเดียวกันในเดือนมกราคมที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็ล้มเหลวในการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมหลังไม่สามารถเซ็นสัญญากับกองหน้ารายใหม่เข้ามาได้ ส่งผลให้ความหวังในการคว้าแชมป์แทบจะจบลงในทันที และสุดท้ายทีมของอาร์เตต้าก็ไม่สามารถคว้าแชมป์รายการใดๆได้เป็นระยะเวลา ห้า ปีติดต่อกัน จากความล้มเหลวของอาร์เซนอลนั้นเมอร์สันมองว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องปรับปรุงทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเช่นเดียวกันกับอาร์เซนอลโดยยกตัวอย่างกรณีของฮาวิเอเลียตจอมทัพดาวรุ่งของหงแดงที่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้เมื่อร่วมลงสนามในตำแหน่งตัวจริง เมอร์สันกล่าวว่าผมคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ผมมองว่านักเตะอย่างฮาวิเอเลียตเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อลงจากม้านั่งสำรองแต่ถ้าเขาต้องลงเล่นเป็นตัวจริงเขาแทบจะไม่สร้างผลกระทบได้เลย ลิเวอร์พูลอาจจะมองหาทางปล่อยนักเตะแบบนั้นออกไปหากพวกเขาต้องการย้ายทีมแต่ผมจะให้พวกเขาเล่นเป็นตัวจริงต่อไปในบางเกมเพราะเรานี่เห็นอาร์เซนอลดิ้นรนโดยไม่มีตัวเลือกมากพอในฤดูกาลนี้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่านักเตะเหล่านี้ต้องการเล่นในบทบาทที่จำเป็นต่อไปหรือไม่ สำหรับอาร์เซนอลเตรียมสัญญานักเตะใหม่รายแรกในช่วงซัมเมอร์โดยมีรายงานมาว่าพวกเขาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมาตินซูเบมินดี้กองกลางชาวสเปนของเรอัลโซเซียดาดได้เรียบร้อยแล้วหลังจากช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานักเตะเคยปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูล ขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับยังคงสำรวจตัวเลือกสำหรับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแบ็กซ้ายแบ็กขวาและอาจรวมถึงกองกลางตัวกลางอีกด้วยซึ่งหงแดงตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะหลายรายแต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะครับ ช็อกตลาดลูกหนังเควินเดอบรอยน์สตาร์แมนซิตี้ตกเป็นข่าวหวั่นไหวพิจารณาข้อเสนอจากลิเวอร์พูลอย่างจริงจัง กลายเป็นประเด็นช็อกวงการลูกหนังที่ได้รับความสนใจอย่างมากเมื่อมีรายงานจากสื่อในประเทศอิตาลีระบุว่าเควินเดอบรอยน์กองกลางระดับโลกของแมนซิตี้กำลังพิจารณาทางเลือกในการย้ายทีมโดยมีชื่อของลิเวอร์พูลโผล่ขึ้นมาเป็นตัวเต็งที่น่าจับตาอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากเจียนลูก้า ดิมาชิโอผู้สื่อข่าวชื่อดังชาวอิตาลีเคยรายงานก่อนหน้านี้ว่าหงแดงเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอให้กับเดอะบอยล่าสุดสื่ออย่างอิลสมันติโนจากอิตาลีรายงานผ่าน กัชโชนาโปลีหนึ่งเก้าสองหก โดยระบุว่า ดาวเตะในวัยสามสิบสามปีรายนี้กำลังหวั่นไหวหรือใจอ่อนกับข้อเสนอที่รับจากสโมสรแห่งถิ่นแอนฟิลด์และกำลังพิจารณาอย่างจริงจังถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่เหนือความคาดหมายอย่างยิ่ง รายงานระบุเพิ่มเติมว่าขณะนี้เควิน เดอบรอยน์กำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยปรึกษาหารือกับภรรยาของเขาเพื่อประกอบกับการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งตามการความสนใจจากหลายสโมสรซึ่งรวมถึงนาโปลีในอิตาลีก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะมั่นใจในการคว้าตัว อย่างไรก็ตามมุมมองที่ทำให้เดอบรอยน์อาจเอ็นเอียงมาทางลิเวอร์พูลคือโอกาสในการค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลซึ่งจะทำให้เขายังคงอยู่ในระดับการแข่งขันสูงสุดก่อนที่หลังจากนั้นจะพิจารณาทางเลือกในการย้ายไปเล่นในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาหรือ เอ็ม แอล เอส หรือลีกซาอุดิอาระเบียในอนาคต แม้รายละเอียดข้อเสนอจากสโมสรลิเวอร์พูลจะยังคงไม่เป็นที่เปิดเผยแต่ทางนาโปลีได้มีการยื่นข้อเสนอจำนวนสัญญาสองปีให้กับเดอะบอยพิจารณาไปแล้วขณะนี้ทุกฝ่ายกำลังจับตาดูการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้าย ของสุดยอดมิดฟิลด์รายนี้อย่างใกล้ชิดซึ่งคาดว่า คงจะมีความชัดเจนขึ้นในเร็วๆนี้นะฮะ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบสอง พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ